สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube Ninja Channel นะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนกรองอากาศกับกรองแอร์ของตัว วีออส Gen 2 ครับ เนี่ย <coughs> นี่คือกรองใหม่นะครับ ก็ วีออส ก็ขั้นแรกก็เปิดฝากระโปรงเลยครับผม จะมืดหน่อยนะครับ ตัวกรองอยู่ตรงนี้ เห็นหรือเปล่า นี่ครับ วิธีถอดเปลี่ยนก็ง่ายๆครับ นี่ครับ จะมีกิ๊บสองตัวอยู่นี่ นี่ครับ สองตัวนะครับ ง่าออก ง่าออก นี่อย่างนี้ครับ กิ๊บสองตัวจะสลับข้างกันนะครับ อันนี้ก็ผลักมาทางนี้ ก็เปิดได้เลย มาดูตัวกรอง ก็จะลุ่มล่ามนิดนึงครับ ตัวกรองครับ เรามาดู ตัวกรองใหม่ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็จะอันนี้นิดหน่อยครับ ว่าถ่ายคนเดียวเหมือนเดิม เนี่ยประมาณนี้นะครับ ใหม่เก่าสภาพ <laughs> ตัวกรองก็จะมีมาร์กบอกนะครับ นะฮะ ดูตัวขอบนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหลี่ยมนะครับ เนี่ย ตรงนี้นี่ก็จะเป็นเหลี่ยม ก็ขั้นตอนการใส่ก็ ครับ ต่อไปก็จะเป็นกรองแอร์ กรองแอร์เราจะถอด ก็อยู่ข้างในนี่นะครับ เราถอดแกะออกกัน ถอดแกะออกมาครับ เอาลงมาก่อน แล้วก็นี่ครับ กรองแอร์จะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหม นี่ตรงนี้ครับ แกะออกมาเลยครับ นี่ครับกรองแอร์ แล้วก็ดึงออกครับ อันนี้ก็จะติดสายตัวกล่องดิฟฟี่ ก็จะยากหน่อยนิดนึง เอาออกมาแบบนี่เลยครับ สภาพภายใน เรามาดูของใหม่ ของใหม่นะครับ อย่างนี้สภาพสี ก็ใส่ไม้ไปเลย จะติดทรายนิดหน่อยครับ ยัดเข้าไป นี่ครับ จะอยู่ลักษณะนี้ครับ ก็ปิดฝาได้เลยครับ แล้วก็ดึงเข้าไป โอเคครับ เรียบร้อย ง่ายๆครับ แล้วก็ใส่เก๊ะไปกลับไปเหมือนเดิมครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ